สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เสนอข่าวดีๆนะครับเออคอนเสิร์ตเดอะไรอันนะครับ ขยายเวลาอีกแล้วนะครับเอออีกรอบหนึ่งนะครับเออ ก็ใคร มีโอกาสก็ โทรไปนะครับ จองบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับเออตั้งแต่ วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับเอ่อตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ โทรไปได้ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แล้วก็เบอร์โทรที่ว่าโทรไปติดต่อนะครับ โทรไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สามศูนย์สอง หนึ่งเจ็ดศูนย์สอง นะครับ โทรไปได้ที่เบอร์นี้นะครับ หรือว่าหลังเวลา สิบสี่ จุดศูนย์ศูนย์ น แล้วท่านก็สามารถ inbox ไปที่มาที่เพจยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ แล้วก็แจ้งเบอร์โทรไว้นะครับ แล้วหลังจากนั้นแอดมินก็จะโทรกลับมาเองนะครับ เออเดี๋ยวแอดมินก็จะโทรกลับมาเอง ถ้าใครว่างหรือว่าอะไรก็ ไปได้นะครับ คอนเสิร์ตเดอะไรอันนะครับ เขาขยาย มาอีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ เอ่อโทรไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ สองห้าหกแปด นะครับ ภายในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับ ก็ข่าวดีข่าวดีสำหรับ เอฟ ซี น้องไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ ก็เราก็ได้ดู นะครับ งาน OTOP ที่น้องไปเล่น สนุกสนานเจียวจ้าวกันน่าดูเลยครับแม่แม่ โอ้โห ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็พี่ชายด้วยนะครับ โอ้เต้นไม่มี พักมีเหนื่อยเลยนะครับ โอ้มีความสุขมาก ผมเห็นแดนเซอร์แต่ละท่านนี่โอ้โห เต้นกัน สุดเลยนะครับ นี่เราไปแล้วเราต้องไปให้สนุกแบบนี้นะครับ เราต้องไปเราไปหาความสนุก นะครับ แล้วก็ไปกันแต่ละทีนะ เออ น้องไรอันเดี๋ยวถามว่ามากี่โมงโอ้โห เจ็ดแปดโมงบางคนมาตั้งแต่เช้า <laughs> ก็ก็ต้องมาแต่เช้าดิมารอดูลูกชายอ่ะใช่ไหมเราก็ต้องมาแต่เช้า ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่นามากนะครับ แม่นาหลักสี่ใช่เปล่าเว้ยแม่นาหลักสี่บาทที่มอบแหวนให้กับน้อง น้องก็ก้าวเท้าฝาออกจากบ้านวันนี้ น้องเขาก้าวเท้าฝาออกจากบ้านนะครับวันนี้โอ้ ทุกทีน้องเขาฝันนะวันนี้น้องไม่ได้ฝันละน้องเขา <laughs> ก้าวเท้าฝาออกจากบ้านมาโอ้ ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่นาเป็นอย่างสูงนะครับ เออ ที่รักเลยดูน้องไรอันมอบแหวนให้กับน้องอีกหนึ่งวงนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแม่แม่ทุกท่าน รวมทั้งแม่แม่ชลบุรี นะครับ ที่มอบพวงมาลัยให้กับน้องไรอันคิดถึงเสมอ นะครับคิดถึงเสมอ จาก เอฟ ซี ชลบุรีแม่แม่ชลบุรีนะครับทำพวงมาลัยใหญ่โตเลยครับมามอบให้น้องไปทีไรก็มีความสุขทุกทีนะครับชลบุรี นะครับแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเอ่อ สวนสวัสดีนะครับสวนสวัสดี สวัสดีฟาร์มก็ทำพวงมาลัยให้น้องนะครับทำพวงมาลัยให้น้องใหญ่โตเหมือนกัน นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความรักและเอ็นดูกับน้องไรอัน นะครับเออเห็นหน้าค่าตากันแล้วเนี่ยโอ้ย รักจริงๆรักจริงๆทุกท่านนี่มีความรักกับน้องไรอันจริงๆนะครับ ก็เห็นงานไหนงานนั้น แม่ๆเขาก็ติดตามไปดู นะครับติดตามไปดูนะครับใกล้ไกลก็พยายามจะไปกันให้ถึงที่ไปแต่เช้า เลย นะครับไปกันแต่เช้าเลย นะครับก็ได้ หน้าเวทีมั่งไม่ได้มั่งก็อะไรกันนั่นเลย <laughs> ก็มีความสุขก็ได้ไปแล้วมันมีความสุขอ่ะได้ไปดูน้องได้ไปทักทายแม่แม่ทุกท่านมันก็มีความสุขนะครับอันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้ำใจแม่แม่นะครับไม่ว่าแม่แม่จากสุพรรณก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะครับแม่แม่จากสุพรรณ นะครับโอ้ยนี่ก็ไม่เบานะครับ เออแม่แม่จากสุพรรณก็ไม่เบานะครับติดตามน้องไรอันตลอดนะครับ แม่แม่กรุงเทพด้วยนะครับแล้วก็หลายๆที่นะครับไม่ว่าคนเลืองโคราชนะครับมากันหมดงานนี้มากันโอ้ย ปลื้มปิติยินดีกับน้องด้วยนะครับแล้วก็หลายหลายท่านเขาก็แสดงความยินดี กับรางวัลที่น้องไรอันเขาได้นะครับเออน้องไรอันเขาได้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับเออขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก นะครับ ก็ รวมทั้งหมอเลิงหมอลำอะไรก็แล้วแต่นะครับน้องเขาก็ได้มานะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ทุกคะแนนเสียงทุกกำลังใจนะครับที่มีให้กับน้องไรอันนะครับที่มีให้กับน้องไรอัน เราก็ มีความสุข เห็น ผลโหวตผลอะไรมาแล้วเราก็มีความสุขนะครับเออ แล้วก็ขอขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับโอ้เห็นแล้วมีความสุขยิ่งแม่ๆแถวชลบุรีนี่โอ้ยยิ้มแย้มแจ่มใสกันน่าดูนะครับเออมอบพวงมาลัยให้น้องอย่างมีความสุขนะครับเออ เขาคิดถึงเสมอ นะครับแม่แม่ชลบุรีเขาติด เอ่อเขียนคำว่าคิดถึงเสมอ นะครับจากชลบุรีนะครับแม่แม่ชลบุรี นี่ก็ติดตามน้องไรอันตลอดนะครับแม่แม่แถวชลบุรี เราก็เห็นแล้วเรามีความสุขบางครั้งผมก็จำได้นะครับแม่แม่บางท่าน ที่ชลบุรีเวลา ลงคลิปลงอะไรแล้วเห็นหน้าแม่แม่ผมก็จำได้มั่งไม่จำจำหน้าได้แต่ผมไม่รู้ชื่อนะครับผมไม่รู้ชื่อผมก็จำได้เห็นแม่แม่ตลอดนะครับ เอ่อแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสวนสวัสดีนะครับสวนสวัสดี สวัสดีฟาร์มนะครับสวัสดีฟาร์มแต่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับสวัสดีฟาร์มอยู่ตรงไหนผมก็เอ่อยังไม่ทราบนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่ให้ความรักเลดูน้องเลอันนะครับ รักเลดูน้องเลอัน เราก็มาเสนอข่าวกันเล็กๆน้อยๆนะครับอืม เพียงแต่ว่าเอ่อคอนเสิร์ตเดอะเลอันเอ่อเพิ่มรอบอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเอ่อเพิ่มอีกรอบหนึ่งก็โทรไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้นะครับโทรไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ ตั้งแต่ <coughs> แต่วันนี้ไปเลยครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ